ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะรายการต้นไม้ใบหญ้าก็ขอนำท่านผู้ชมมาสู่เรื่องราวในแวดวงของผู้ผลิตไม้ประดับในเมืองไทยเรากันอีกแห่งหนึ่งนะคะต้องให้คุณจิระถ่ายทอดหรือว่าเล่าสู่กันฟังแหละค่ะว่าการผลิตไม้ประดับที่สวนของเรามีวิธีการผลิตอย่างไรเราถึงเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมค่ะ
ก็มีความหมายง่ายๆนะครับ เขาเรียกว่า ทำให้มีปริมาณ
ค่ะ
และคุณภาพ พอเหมาะที่จะรองรับตลาดได้ที่เราจะผลิตให้ได้ปริมาณและ
คุณภาพ
คุณภาพเนี่ย ต้องเป็นสิ่งที่ เน้นมากคือเราต้องรู้ด้วยว่าตลาดต้องการอะไร
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นเราจะหลงทาง ครับ
ค่ะนั่นคือหัวใจสำคัญในการที่เราจะเป็นผู้ผลิตในเชิงอุตสาหกรรมได้
ครับผม ครับผม
เพราะฉะนั้นในส่วนของคุณจิระเองเนี่ย ทิศทางการผลิตไม้ประดับส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นหนักชนิดของกลุ่มของพันไม้ประเภทไหน
ที่สวนเราจะผลิตแต่ไม้กึ่งร่มนะครับผม
ค่ะ
ไม้ที่ประเภทอยู่ในสแลนนะครับผม เป็นไม้ในอาคารเขาจะเอาไม้พวกนี้ไปประดับภายในบ้านแล้วก็ตกแต่ง
ค่ะ สวน
สวนครับผม ที่สวนจะผลิตเป็น ดิฟเฟนนะครับ1ดิฟเฟน2เป็นอโกนิมา
ค่ะ
นะครับแล้วก็3ประเภทเดหลีนะครับ การผลิตเนี่ยเราต้อง ประมาณการให้ได้ ว่าตลาดเนี่ยช่วงนี้ ใช้อะไรบ้าง
ค่ะ
ช่วงปีใหม่ใช้อะไรบ้างช่วงหน้าแล้งใช้อะไรบ้าง แล้วเราจะ
สามารถที่จะ
สามารถที่จะผลิตได้ ไม่ล้นตลาด ถ้าเกิดล้นตลาดก็ทำให้
ราคาเสียอีก
ราคามันจะตกลงมาอีกครับผม
ค่ะ การผลิตที่จะให้ได้ทั้งปริมาณและคุณภาพนั้นหัวใจสำคัญต้องอยู่ที่การจัดการใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก่อนอื่นเราก็ต้องวางผังก่อนนะครับผมจะแบ่งเป็นซอยย่อยๆไปเป็นการจัดการเรื่องระบบน้ำนะครับ ระบบทางเดินแล้วก็ระบบ การวางต้นไม้นะครับ
ผู้ชมคะนี่ก็คือส่วนหนึ่งของกระบวนการจัดการนะคะเพื่อผลิตไม้ประดับในเชิงอุตสาหกรรมที่คุณจิระได้เล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ในการจัดการของสวนแห่งนี้ให้เราได้ฟังกันค่ะ